โหล ตอนนี้อยากจะบอกว่านี่ประมาณตี 3แล้วอะเพิ่งกลับมาถึงบ้านแล้วก็จะมากินขนมต่อ คิ้วหายไปแหว่งๆ อันนี้คือ ขนมกล้วยและขนมฟักทองร้านโปรด ร้านหน้า ผัดไทยทิพย์สมัย อันนี้ชื่อร้านศิริรัตน์ขนมไทย อร่อยมาก คือชอบมาก กินมาตั้งแต่เด็กน้อยหอยสัง อันนี้ตอนนี้เวลานี้ฉันซื้อมายังไม่ได้กิน ฉันต้องกินจ้า เพิ่งกลับมาจากเที่ยวก็จะแต่งตัวนิดนึงนิดนึงนี่อันนี้มันจะมีแบบว่ากล้วยล้วนอะไรล้วน แต่เนี้ยแบบผสมซื้อมา3กล่อง นี่อันนี้คือขนมกล้วยสุดอร่อย เพิ่งกินข้าวมาจากร้านส่ง ต่อด้วยนี้ ดี แล้วเดี๋ยวนอน คิ้วหายไปไหน ลบหมดครับพี่น้องครับ อร่อยมาก อันนี้ฟักทอง อร่อยทั้งสองอย่าง ดีดีอ่ะ ของกินเยอะมาก มีน้ำส้มด้วย แต่ว่าซื้อน้ำส้มมา ให้เจเบียร์ ฟักทอง เลิศ น้ำส้ม ที่สมัย ซื้อมาให้พี่สาวเจเบียร์เสร็จแล้วก็แบบไม่ได้ชอบมากขนาดนั้น แล้วก็ราคาแรงซื้อให้เจเบียร์เบียร์ชอบมาก อร่อย ขายอยู่หน้าร้านผัดไทยสมัยเนี่ยคือจะเป็นขนมกล้วยที่ มีมะพร้าวแล้วก็มี น้ำตาลอะ กรึบกรึบกับกับ กินนิดนึง2กล่อง มีมะพร้าวมาด้วย แต่ว่ามันเขาแยกไว้ เบื่อกลัวมันจะเสียอะไรเงี้ยแต่มันก็ไม่เสียนะ สมมติว่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ดี เลิศ แต่มะพร้าวไม่อ่อนเท่าไหร่ ถ้าอ่อนกว่านี้จะดีมาก อร่อย กินเสร็จอาบน้ำนอนหุ่นดี แนะนำเลยเคยแนะนำบ่อยแล้วล่ะ แต่วันนี้อยากกินมากเพราะไม่ได้กินมาสักพักใหญ่ๆวันนี้เลยไปจัด แต่พอดีว่าดึกแล้วกลับมา ไม่ได้ไลฟ์ ก็อัดวิดีโอ ไปแล้ว อ่านให้ดู กรุบกริบ ไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ